ครับวันนี้ มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ นี้เราจะมาเปิดกล่องนะฮะสินค้าที่เพิ่งส่งมา จาก ร้านใน Shopee นะครับเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลย นะ ห่างหายกันไปนานนะฮะ สำหรับคอนเทนต์ เราก็จะมีการ แนะนำร้านค้าที่ส่งเร็วมากนี้อยู่ในประเทศไทยส่งวันเดียวถึงนะ ดูก่อนสั่งช่วงนี้ก็จะสั่งเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์ตกปลาเยอะหน่อยฮะ เพราะว่า ตกปลากินเองครับ ไม่ต้องไปซื้อ เป็นสิ่งที่น่าฝึกฝนนะฮะการตกปลา อ่ะโอเคพูดถึงการ แพ็คก็พอได้นะเก็บมีดก่อน พอได้เลยล่ะ ง่ายๆเพราะว่าส่งไม่ไกลจาก กรุงเทพ ไอ้สมุทรปราการ นี่ห่อหนังสือพิมพ์มา ข้างในเป็นนี่ครับลาพาร่า นี่ ลาพาร่านะฮะSDR 07 Shadow Lab ลาพาร่า Shadow Lab เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ข้างในเป็นยังไงก็ขนาดประมาณ ไม่น่าเกิน7 เซนประมาณนั้นนะครับแล้วก็น้ำหนักไม่เยอะ ประมาณ5 กรัม นะถ้าจำไม่ผิด หรือ7 กรัม5 เซนหรืออะไรเนี้ยสลับมันอยู่อย่างเงี้ย แต่ตัวเล็กครับไม่ใหญ่เขาบอกว่า action ของตัวนี้คือเป็น action ของ ปลากระพงโดยเฉพาะเลยนะครับตัวเบ็ดไม่ใหญ่มากนะครับ อยู่ในไซส์ที่กำลังดีเลย นะ ตัวก็ พอดีอ่ะ นะเขาบอกว่า เป็น รุ่นที่ปลากระพงชอบมาก นะใครที่ไปตกกระพง บ่อหรือ ตามหมายธรรมชาติต้องมีตัวนี้นะครับShadow Lab Shadow Lab เดี๋ยวมี ไอ้นี่ไหม มีลูกปืนด้วยนะ เขย่ามีลูกปืนด้วยนะฮะ Shadow Lab คือ ดำน้ำเนี่ยประมาณ 3-5 ฟุต ก็คือตื้นนะ ลงไปเนี่ยไม่เยอะนะครับ ประมาณ 3-5 ฟุต action ก็มีทั้งกรอตรงนะ หรือจะ retrieve and pulse หรือจะ ใช้วิธีแบบปั่นเร็วปั่นช้านะครับได้หมดนะเคาะไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้นี่ ต้องบอกว่ามันเหมาะกับ ปลาที่อยู่ประมาณ ไม่ลึกนะครับน้ำไม่ลึกตัวนี้น้ำไม่ลึกกระสูบก็ได้ จริงๆแล้วมันกินทุกปลาแหละนะครับ ปลาล่าเหยื่อทุกปลาผมว่าตกได้หมดสำหรับ Shadow Rap สีนะครับค่อนข้างดีเลย อุปกรณ์ก็ นะฮะ มาตรฐานของ Rapala แต่ เวลากดไปนี่โยบๆนะฮะข้างในน่าจะกลวง ข้างในน่าจะกลวงนะฮะ ราคาก็380 บาทรวมส่ง นี่ถ้าหายไปน้ำตาไหลเลยนะครับ ดูจาก การเคลือบสีเอยวัสดุพลาสติกนะครับเรียบร้อยเป็นงานเรียบร้อย นะตาใสสีเขียวนะครับ ตัวนี้นี่ มันเหมาะกับน้ำที่ขุ่นๆหน่อย น้ำขุ่นๆหน่อย ตัวจะเลียนแบบ สีของปลา ที่มันออกไปทางโซนเขียวๆนะฮะ เป็นเราจะเรียก minnow นะ minnow crankbait minnow ลิ้นสั้นนะครับไม่ยาวมาก ถ้ายาวกว่านี้ก็จะดำได้ลึกขึ้นก็จะเป็น ระดับ1 เมตรนะครับตัวนี้เป็น ไม่จมนะฮะตัวนี้จะลอยนะครับถ้าปล่อยก็จะลอยขึ้น ผิวน้ำ แล้วก็กระชากลงกระชากลงไปเงี้ย นะครับ ต้องไปลองใช้ดูนะ ผมมีเทคนิคอย่างหนึ่งที่แบบว่าสำหรับคนที่ซื้อเหยื่อ แพงๆมาแล้วก็กลัวว่า เหยื่อจะสูญหายไปกับการตีโดยเฉพาะหมายธรรมชาติ ตาม แหล่งน้ำที่เป็นธรรมชาติคลองแม่น้ำมันจะมีตอ มีหินมี สวะมีอะไรเยอะนะครับวิธีการคือง่ายๆเลยคือ ให้ใช้พวก สปูนที่ราคาไม่แพงนะ สปูนหรือกระดี่เหล็กนะครับที่แบบ ดำลึกๆอ่ะตีแบบกวาดเลยตีกวาดไปเลยเผลอๆได้ปลาด้วยตีกวาดเพื่อหา ดูว่าตรงนี้มันมีตอเยอะไหมมี อุปสรรคในการตกเยอะไหมนะครับถ้ามีก็ไม่ต้องส่งราคาแพงไป ก็เล่นราคาตัวถูกไปของจีนของอะไรก็ว่าไป นะฮะ เพราะเราไม่รู้ว่าสมมุติว่าเราไปเจอน้ำขุ่นๆหรือน้ำแดงเนี่ยเราไม่รู้ข้างใต้เนี่ยมันมีอะไรบ้าง ถ้าส่งไปนี้ โดนไปขาดสัก3ตัวนี่1,000นะฮะ1,000นะฮะ ไม่ใช่เล่นๆนะ เพราะฉะนั้น เช็คก่อนดีกว่าโดยการตีสปูนนะหรือกระดี่เหล็ก ตัวหนึ่ง15 บาท18 บาท ถ้ามันดูแล้วมันเสี่ยงอ่ะ เราส่งเหยื่อจีนไปก่อนนะ แต่คนที่บอกว่านะบางคนศักดิ์ศรีเป็นใหญ่นะต้อง Rapala เท่านั้นก็อันนี้ก็เตรียมเงินไว้ได้เลย ขาดกันเป็นว่าเล่น แล้วก็ถ้ามันขาดในน้ำโดยที่เราไม่เคยรู้ในระดับความลึก หรือเราไม่รู้ว่าข้างใต้เนี่ยมันมีอะไรบ้าง อย่าลงเสี่ยงไปเก็บเด็ดขาด เงิน 300-400 500 1,000ทิ้งไปเถอะนะครับ เก็บชีวิตไว้ตกปลายาวๆดีกว่า อันนี้จากคำเตือนผมนะ เพราะฉะนั้น สินค้าตัวนี้ผ่านครับ นะฮะ ก็ ถ้าอยู่กับผมนานก็สะสมไปด้วยในตัว นะจะต้องลองดูว่า จะอยู่ได้นานแค่ไหนนะ โอ้โห ไอตะขอนี้ก็ดูแข็งแรงมากนะแล้วก็ตัวเล็กน่ารักเลย เดี๋ยวจะสั่งไซส์นี้มาไม่รู้เบอร์อะไร เอามาใช้กับ minnow ตอนนี้สนใจ minnow crankbait wobble นะครับแล้วก็พวก หนอนยางอะไรพวกนี้นะฮะสนใจเรื่องศิลปะในการตกพวกนี้อยู่นะครับตกแต่พอดีนะครับกินก็คือกินปล่อยก็ปล่อยนะฮะอย่าไปตกทิ้งขว้าง นะครับแล้วก็ช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมนะฮะนี่คือ Shadow Lab นะครับ สีเขียว ว้าวนะมาดูใกล้ๆหน่อย นี่นะฮะ380นะ ตาใสนะครับ แวววาวสวยงามนะ นี่ เวลาโดนแดดนี่ต้องแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะ น่าจะได้ผลดีกว่าเหยื่อจีนแต่ดีเหยื่อจีนแล้วถูกๆก็สวยๆเยอะเดี๋ยวผมจะมารีวิวเรื่อยๆนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ Open Box กับผมนะครับ Jumbo Lamduan ลาติโก้ ตกปลาไม่ได้ปลาแต่ได้ออกกำลังกายแน่นอนนะแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ